อาหารหรือขนมเนี่ยเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวจริงๆ อย่างเบเกิลเนี่ยบางคนก็ชอบแบบหนึบ บางคนก็ชอบแบบนุ่ม แต่ไม่ว่าจะชอบแบบหนึบหรือแบบนุ่มเนี่ยการเลือกใช้แป้งเนี่ยสำคัญมากๆ ช่วงเนี่ยแป้งที่ใช้บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น ที ห้าสิบห้า กูรูฟารินดิมองแปที่ซื้อมาจาก JagotaBakery รอบก่อนที่เอาไปทำ brioche เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆถามมาว่าแป้งตัวเนี้ยเอามานวดมือได้ไหม ก็เลยจัดเบเกิลไปเลย เบเกิลเนี่ยส่วนผสมของของเหลวค่อนข้างจะน้อย นวดมือเนี่ยยังไงก็รอด ไหนๆจะทำแล้วก็ขอทำเป็น two-tone เลยละกัน เราว่าสีขาวกับสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีโทนที่อ่อนนุ่มแล้วก็ดูละมุนมากๆ เพราะครั้งเนี้ยเบเกิลที่ทำก็จะเป็นแบบนุ่ม ก็เลยเลือกโทนสีที่มันนุ่มละมุนไปในตัวเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปถ่ายคลิปขนมปังที่ไล่เฉดสีของกรีนวานเนอรี่หรือว่าพี่ฟางนั่นเอง คลิปนั้นเนี่ยคนดูค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคอมเมนต์ไปในทางลบเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน ใครเขาใช้สีฟ้ามาทำขนมกัน ใครก็เอาสีฟ้ามาทำมันดูไม่น่ากิน ดูไม่เข้ากัน คิดได้ยังไง blah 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 สารพัดจะพิมพ์กันเข้ามา แต่ปัจจุบันเนี่ยขนมที่สีฟ้าเนี่ยออกมาเพียบเลย คอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยก็จืดจางแล้วก็หายไป แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นบาดแผลจากการคอมเมนต์แรงๆที่คอมเมนต์เข้ามา บางทีเวลาที่เราจะเลือกดูคลิปเนี่ยก็ดูเพื่อความสนุก หรือความบันเทิงก็พอ แต่ถ้าไม่ถูกใจไม่ถูกจริต นิ้วโป้งในมือเนี่ยเลื่อนขึ้นไปเลย เดี๋ยวคลิปนั้นก็หายไป